สวัสดีครับ The Youth Star นะครับ วันนี้อยู่กับ กองกลาง หัวใจสำคัญของหมอนทองวิทยาครับแนะนำตัวนิดนึงครับชื่ออะไรครับ
ครับ ชื่อ แต้งกิ้ว ปัณวัฒน์ ภูมิพัฒน์ครับ
เรียกเรียกแตงแล้วกันนะ
ครับ
สั้นๆ Thank you ครับเป็นอีกหนึ่งกำลังสำคัญของหมอนทองที่ ฝ่าฟันกันมาตั้งแต่บอลเจ็ดสีนะครับแล้วก็ จนมีชื่อเสียงที่คนรู้จักกันไปทั่วประเทศนะก็ Thank you เท้าความไปก่อนเลยตั้งแต่เริ่มเล่นฟุตบอล กว่าจะมาเป็น Thank you วันนี้ ผ่านอะไรมาบ้างแล้วเข้ามาเริ่มเล่นครั้งแรกเนี่ยตอนไหน
ก็ ตอนเด็กๆอยากลองเล่นฟุตบอลครับ เห็น คนแถวบ้านเขาเล่นกัน แล้วก็อยากลองคิดเริ่มเล่นครับว่ามันรู้สึกยังไง
บ้านเราอยู่ที่ไหนตอนตอนนั้น
อยู่อนุสาวรีย์ชัยครับ
อ๋อแถวอนุสาวรีย์
ครับ
ใจกลางเมืองเลยนะ
ครับ
ตอนนั้นมีก็มีฟุตซอลสิ
ครับ
เริ่มเล่นจากฟุตซอลใช่ไหม
ครับ
อ๋อแสดงว่าทักษะดีก็มาจากฟุตซอลแหละ
ครับ
แล้วแล้วใครเป็นคนพาไปหรือเริ่มไปแบบใครชักชวนไป
ก็มีคนที่รู้จักกับแม่ครับ เขาบอกว่าเป็นโค้ช
เป็นโค้ช
แล้วเขาบอกให้ลองไปฝึกซ้อมดู ถ้าถ้ามันดีหรือไม่ดีก็ค่อยว่ากันครับ
ที่แรกเลยที่ไหนที่ฝึกซ้อม
ที่พญาไทอะคาเดมี่ที่เดียวกับพี่แชมป์ซายมินิกครับ
อ๋อเหรอโอ้ยบังเอิญมากแชมป์แชมป์หนึ่งนี้เคยสัมภาษณ์ไปแล้วคนนี้ก็พรสวรรค์สูงเหมือนกันแล้วก็เป็นเรียกอะไรเป็นไอดอลทาง
ครับ
TikTok นะ TikToker นะ ที่เดียวกับแชมป์เลยแชมป์ไซมินิกโอ้โหนี่แสดงว่า
ครับ
มาจากที่นี่ไม่ธรรมดาโค้ชชื่ออะไรครับตอนนั้นจำได้ไหม
โค้ชแว่นครับ
โค้ชแว่น คือที่ซ้อมที่นี่ป่ะเขาเรียกอะไรนะอุรุพงษ์ป่ะแถวนั้นป่ะ
ครับ
อ่าโอเคก็คือเริ่มจากที่นั่นเป็นที่แรกเลย
เออ ครับ
นะครับแล้วก็หลังจากนั้นคือเล่นฟุตซอลมาก่อน
ครับ
พวกฟุตซอลเนี่ยส่วนมากจะเหมือนกับทักษะดี basic ดี
ใช่ครับ
นะแล้ว พอเล่นฟุตซอลเสร็จปุ๊บเนี่ย เข้ามาอยู่ในใน โรงเรียนเนี่ยเริ่มจากมัธยม ที่ไหนก่อน
ก็ อืมมัธยมที่แรกก็ คอนแวนต์ครับ
คอนแวนต์
ภาคไทยคอนแวนต์
พาไดคอนแวนต์อยู่แถว
คลองเตยครับ
คลองเตยตอนนั้นเราเราเข้าไปพอเล่นบอลหรือว่าไปคัดบอลหรือไปเรียนเฉย
เข้าเขาดึงตัวไปเล่นบอลครับ
อ๋อก็คือเขาดึงไปเลยไม่ต้องคัดด้วยอ๋อแสดงว่าตอนนั้นเริ่มมีฝีมือแล้ว
ครับ ครับ
แล้ว หลังจากคอนแวนต์แล้วย้ายไปที่ไหนต่อครับ
ก็พระแม่มารีสาทรครับ
พระแม่มณีสาธร
ครับ
เป็นโรงเรียนคริสเตียนเหมือนกัน ก็ย้ายมาอยู่กับอาจารย์ณรงค์ไหมตอนนั้นนะอยู่ได้กี่ปีครับตอนนั้น
ครับ อยู่กับอาจารย์ณรงค์มาประมาณ หกปีครับ
หกปีเลยเหรอเข้าตั้งแต่มอะไร
ครับ อยู่กับอาจารย์กลตั้งแต่อาจารย์ณรงค์ตั้งแต่ป หกครับ
ปหกอ๋อเขาเข้าไปตอนปหกแสดงว่าพระฤทัยเนี่ยเข้าตอนประถม
ครับ
แล้วก็ปหกย้ายกลางคัน
ครับ
แล้วมาอยู่กับอาจารย์ณรงค์ทางเรืองใช่ไหม
ครับ
แล้วก็อยู่ได้หกปีเลย
ครับ
จนถึงมห้าป่ะ
ม สี่ครับ
มสี่ แล้วไปไงมาไงถึงถึงย้ายมาที่นี่
ก็โอกาสลงเล่นน้อยครับ
อ๋อโอเคอยากพิสูจน์ตัวเอง
ครับ
ก็เลยมาหาโอกาสที่แบบหมอนทองก็เป็นเรียนที่อาจารย์สกลเพิ่งมาทำใหม่ได้ไม่นานใช่ไหม
ใช่ครับ
ก็เลยตามเข้ามา มันไกลนะคิดไงถึงมานี่
ก็ตอนแรกว่าจะไปคัดลองคัดที่อื่นครับ แต่พ่อบอกว่าบอกว่าให้เรามาอยู่กับอาจารย์สกลดูก่อนครับ เพราะอาจารย์
พ่อพ่อเราคือ
บอกวันปู่นะ
ปอกบ้านปูนเป็นนักพากย์ชื่อดังนี่เองแล้วก็ ตอนแรกพี่ก็ไม่รู้นะตอนที่พี่สัมภาษณ์เราที่กรมพละจำได้ใช่ไหมที่ว่าจับมา battle กันก็เอ๊ะ แต่หน้าไม่ไม่ค่อยเหมือนไงเราดูเฮ้ยไม่ค่อยเหมือนว่ะแต่ว่า พอมารู้ทีหลังเนี่ยโอเคแตงวันนั้นเจอแม่มารีด้วย
ครับ
แล้ววันนั้นเราเป็นกัปตันด้วย คือมันเป็นอะไรที่แบบ peak แบบเขาเรียกอะไรอ่ะจังหวะมันจบพอดีอ่ะ ออกมาจากเรียนเก่า ใช่ไหมเพื่อมาหาพิสูจน์ที่หมอนทองแล้วได้ไปรอบตัดเชือกคือแปดทีมสุดท้าย
ครับ
ใช่ไหมย้อนกลับไปก่อนนะ แล้ววันนั้นเราเป็นกัปตันทีมถ้าชนะขึ้นถ้วยขอเลย แต่วันนั้นคือคือพลาดท่า
ครับ
คือด้วยแบบพระแม่มารีเขารวมตัวกันมากนานกว่าเราเราเพิ่งเพิ่งทำทีม ตอนนั้นมีพวกเพื่อนมากันหมดยังพวกเตพวกอะไรมามายัง
มาครบแล้วแต่ส่วนมากมันจะไม่สบายนะครับขาดหลายตัว
ฮะ วันนั้นคือตัวนักเตะไม่พร้อม
ครับ
ที่กรมพละที่คลองหกนะที่พี่ไปนะ
ครับ
คือพี่ก็เห็นแหละปกติเฮ้ยแมตช์แรกๆเล่นดีมาตลอดเลยพอแมตช์นี้แล้วมันเหมือนกับ มัน drop อะแต่พี่ไม่รู้ว่าตัวไม่ครบคือวันนั้นตัวไม่ครบ
ครับ
เหมือนเหมือนไอ้แมตช์ล่าสุดเร็วๆเนี่ยนะ
ใช่ครับ
เออคือถ้าตัวไม่ครบมันก็คือแบบองค์ประกอบมันไม่เต็มที่ แล้วเราก็ วันนั้นแพ้ไปแล้วก็ไม่ได้ขึ้นถ้วยแต่ถามว่าขนาดตัวไม่ครบยังมาได้ขนาดนั้นก็ถือว่าสุดยอดนะ แล้วก็ไปเจอกับทีมเก่าด้วยด้วยเราเป็นกัปตันทีมด้วยซึ่งพี่ไม่รู้เรื่องเลยนะพี่แค่เฮ้ยลองมา battle กันหน่อยแล้วก็ มันเป็นอะไรที่แบบเหมือนเหมือนหนังอะอยู่ดีกลับมาเจอทีมก่อนในวันที่ต้องตัดเชือกอะ รู้สึกไงตอนนั้น
รู้สึกก็ ตื่นเต้นครับ แล้วก็ ภูมิใจด้วยที่อยากให้พิสูจน์ให้ทีมเก่าได้เห็นว่า
เออเออ
ผมก็เล่นดีเหมือนกัน
มันเหมือนกับว่า เราเราเราเก็บไว้ในใจมานานแล้ววันหนึ่งอ่ะเราอยากให้คนที่เขาไม่ให้โอกาสเราอ่ะได้เห็นว่าเนี่ยวันนี้เป็นกัปตันทีมนะ
ครับ ครับ
แล้วขึ้นมาเจอทีมที่แบบ เอาไม่ได้ว่าว่าทีมไหนไม่ดีนะแต่หมายถึงว่า เหมือนกับว่ามันเป็นนักเตะต่างชาติก็เป็นเหมือนกันก็คือแบบเขาอยากพิสูจน์ตัวเองแล้ววันหนึ่งเราเป็นกัปตันทีมด้วยมาเจอทีมเก่าด้วยถึงไม่ชนะไม่เป็นไรแต่ว่าทำให้รู้ว่าเราทำได้ นี่นี่คือสิ่งที่ ต้องพิสูจน์นะไม่ใช่ว่าเราไม่ลงแล้วเราแบบท้อไปเลยเราเลิกเล่นไปเลยมีหลายคนนะเลิกเล่นไปเลยนะ เราก็ต้องหาโอกาสใช่ป่ะ
ครับ
มันมันเป็นยังไงบอกน้องๆแบบ ที่แบบกำลังท้ออยู่แบบอยากจะเลิกเล่นเพราะว่าไม่ค่อยได้ลงบอกบอกเขาหน่อยความรู้สึกมันเป็นไง
ก็อย่าท้อครับ ก็หา ทีมที่เหมาะให้ให้โอกาสเราเสมอ แล้วก็พัฒนาตัวเองอยู่เสมอครับ
อืม
ไม่ด้อยค่าตัวเองแค่นั้นพอครับ
อ่าสุดยอดนี่คำเป็นคำที่ดีมากคือ อย่าไปด้อยค่าว่าเราเอ้ยเราไม่เก่งเราไม่เก่งเลยเราไม่เก่งที่นี่อาจจะเก่งที่อื่นก็ได้ แต่อย่าไปแบบด้อยค่าตัวเองว่าไม่เก่งเราเลิกเล่นเลย มันก็ท้อกันไปหลายคนอ่ะก็จนวันนั้นเนี่ย ชิงตัดเชือกกับหมอนทองเพื่อจะขึ้นถ้วยขอ ก็ถือว่าพิสูจน์ตัวเองแล้วจากที่ไม่ได้ลงแล้วมากลายเป็นกัปตันทีมอีกทีมหนึ่งที่เจอทีมเก่ามันเป็นอะไรที่แบบมันเหมือนคนขีดเขียนบทไว้อะ พี่ก็แบบเพิ่งมารู้ทีหลังแล้วก็เออเซอร์ไพรส์ไว้แล้วก็แบบ เซอร์ไพรส์จริงถ้าเป็นพี่พี่คงคงภูมิใจเหมือนเราแบบแม่งแบบจักไม่ให้ลงอะแล้วอยู่ดีมาตัดเชือกรอบรอบแปดทีมจากเขาแล้วเป็นกัปตันทีมอะวันนั้นพี่ไม่รู้ว่าแตงเคยอยู่นี้แต่พี่ก็จับมาด้วยเป็นกัปตันทีมกัปตันทีมมาเจอกันก็แบบเป็นไฮไลท์เป็นคอนเทนต์เนี่ยนะสีสัน ก็โหคลิปนั้นคนดูเป็นแสนนะดูเยอะมาก โอเคแหละจากวันนั้น ผ่านไป แล้วก็หายกันไปเลยเราไม่เจอกันเลย จนมาอีกทีคือเจ็ดสี เจ็ดสีเนี่ย ตำแหน่งเราที่เราเล่นคือกลางรับใช่ป่ะ มันเป็นตำแหน่งที่ปิดทองหลังพระ ส่วนมากจะคนไม่ค่อยไม่ค่อยจำถูกป่ะ
ครับ
เข้าใจตรงนี้นะเซอร์จี้บูสเกต มาไคเลเล่คือตำแหน่งที่แบบคนไม่ค่อยพูดถึงอะ คือ แต่ขาดไม่ได้ คือเป็นตำแหน่งที่มันคือหัวใจสำคัญก่อนกองหลังอะนะ แต่วันนี้ก็พิสูจน์ได้แล้วว่าว่ากลางรับก็ก็ทำให้ให้คนรู้จักได้เหมือนกัน
ครับ
แล้ววันที่เป็นเจ็ดเจ็ดสีอะ เอาแมตช์แมตช์ที่เจออัสสัมธนก่อน รู้สึกไงบ้างตอนนั้นเราเจอมหาอำนาจลูกหนัง
ก็ กดดันมากครับ เจอแบบ ทีมดังๆ แล้วก็มีระดับทีมตัวเก่งๆทีมชาติด้วย
ทีมชาติหลายตัวเลยแหละ
ครับ
ก็คือตัวกลมเราถ้วยกออ่ะ โอเคมันเจ็ดคนก็จริงแต่ว่าตัวที่ลงมามันคือถ้วยกอหมดใช่ไหม แล้วคิดไหมแมตช์นั้นว่าจะจะผ่านเขาไปได้มีมีความมั่นใจแค่ไหนตอนนั้นก่อนลง
ก็มันทุกคนมั่นใจตัวเองหมดครับ
อืม
ว่าถ้าผลงานมันออกมาแค่ไหนก็แค่นั้นครับ
คือสายเต็มที่
ครับ
อาอาอาจารย์สกลป่าสกลว่าไงบ้าง
ก็ ก็สู้สู้ให้เต็มที่ครับ
แกให้จิตวิทยาไงบ้างแบบลงไป ทำให้เต็มที่หรือยังไง
ก็ วิ่งวิ่งตลอดครับ วิ่งไล่ตลอด
คือแกบอกให้วิ่งได้หลอด
ครับ
แพ้ชนะไม่รู้
ครับ
ขอให้พวกเองวิ่งก่อน
ครับ
แล้วลงลงไปใส่กับเขา
ครับ
จนจนชนะเขาได้แบบ มันมันมันพลิกแมตช์นั้นเลยนะ คนเริ่มกับโหหันมาดูเฮ้ยทีมอะไรไม่รู้ล้มทีมใหญ่อย่างอัสสัมธนที่ก็เคยเป็นแชมป์สามสมัยนะ แล้วผ่านอัสสัมธนไปเจอเทพศิรินทร์ปะเจออะไรก่อน
ผ่านสัมทนไปเจอ เทพศิรินทร์ครับ
อ่าเทพศิรินทร์อันนั้นก็ยากแล้วเทพศิรินทร์นี่ก็ ก็แบบ top top four ของประเทศอ่ะเป็นไงบ้างแมตช์แมตช์นั้นรู้สึกไงก่อนที่จะไปเจอเขา
ก็ ก็เริ่มปกติแล้วครับ เพราะว่าผ่านสัมทนมาได้ก็ไม่มีอะไรน่ากลัวแล้ว
โอ้คือเบอร์สัมทนเขาเบอร์หนึ่งอยู่แล้ว
ครับ
เขากวาดแชมป์มานับไม่ถ้วนเรารู้อยู่นะ
ใช่ครับ
ถ้าไปคัดเขาเราอาจจะไม่ติด ใช่ป่ะเหมือนอาจไม่ได้โอกาสอะไรเงี้ยแต่วันนี้เราสามารถลงไปอยู่ต่อกรกับเขา มันรู้สึกไงบ้างแบบความรู้สึกมันเป็นมันภูมิใจไหม
ภูมิใจมากครับ
เนอะแบบจากทีมระดับหนึ่งอ่ะแล้วเราก็โนเนมอ่ะเพิ่งเพิ่งขึ้นมาแล้วเราก็ไปสู้เขาจนชนะ แล้วไปเจอเทพศิรินทร์แมตช์นั้นเราชนะโทษใช่ไหม
ชนะในเกมครับ
ในเกมด้วยเหรอโทษทีจำไม่ได้อ่ะโทษทีเพราะว่ามันหลายแมตช์มันเป็นอะไรที่แบบประวัติศาสตร์ของประเทศไทยอ่ะ ชนะแบบทีมใหญ่สามทีมรวด
ครับ
แล้ว แมตช์ที่เจอเทพศิรินทร์เนี่ยอาจารย์สกล วางเกมวางแผนไง แกให้จิตวิทยาไง
ก็ ก็ปิดปิดตัวผู้เล่นที่
สำคัญ
โดดเด่นครับสำคัญ
อ๋ออย่างฟิลลี่
ครับ
อ๋อคือจับตายเลย
อ่า
นี่ไม่ไม่ใช่ว่าลงไปเล่นเฉยๆนะคือมันเขามีเทคนิคของเขามีการแบบปิดตัวที่เก่งๆไว้ให้เล่นยากขึ้น
ครับ
แล้วเรามีหน้าที่รับรับไปปิดใคร
ก็ดู
วันนั้น
ไอ้ปีก ปีกปีกฝั่งซ้ายครับ
ปีกเขา อ๋อฝั่งซ้ายนี่จะเป็นลุสกีป่ะ
ครับ
ลุสกีกาเดนะโอ้โหคล่องนะเอาอยู่เลยโอ้โหแล้วชนะ ในเกมเท่าไหร่นะตอนนั้น
เจ็ดหกครับ
เจ็ดต่อหกโอ้โหมันมาก มันพลิกไปพลิกมานะ แต่เรานำเขาตลอดป่ะ
ครับ
อ่านำมาตลอด จนมาอีกแมตช์นึงไล่มาเรื่อยจนถึงอัสสัมชัญศรีราชาโอ้โหทีมนี้ก็ ก็คือ top top ทีสามทีมเนี้ยเขาเข้าชิงเขามีแชมป์ตลอด อ่าอัสสัมศรีเนี่ยเขาแชมป์มาดามครับ ที่ไปเจอเราด้วยแล้วเราอ่า รอบตัดเชือกเราแพ้เขาใช่ไหม
ใช่
แล้วนี่มาแก้มือ แล้วแก้แบบแสบเลย แก้รอบรองด้วยฮะ เป็นไงวันนั้นวันนั้นเจอสามสีเป็นไงบ้าง
ก็ ภูมิใจครับแล้วก็ได้ขึ้นนำก่อนนะครับ ทั้งสองลูกในครึ่งเวลาแรก
คือคือนำมาก่อนเลย
ครับ
แล้วนี่เขาทีมชาติด้วยนะมีทีมชาติมี บี จี ด้วยนะ เรา ลงไปตอนนั้นไม่กลัวใครแล้วตั้งแต่สัมทนเนี่ยมันมีกำลังใจมาแล้วใช่ปะ
ใช่ครับ
แล้วแบบเจอใครก็ได้แล้ว
ครับ
ก็ในเมื่อสัมทนเบอร์หนึ่งเราผ่านมาได้แล้วนะสองสามก็คงไม่ยากแต่มันก็ประมาทไม่ได้เพราะว่าเราไม่ใช่ทีมดัง
ครับ
แล้วก็สุดท้ายชนะ สามสี่ด้วย สกอร์
หกต่อสามครับ
หกต่อสามโอ้โหขาดด้วยนะ เป็นอะไรที่แบบฮือฮารู้สึกยังบ้างหลังจากที่แบบรถขนฝันมันแบบแล้วมันมาจากคลิปพ่อเราด้วย แล้วพอถ้าพ่อเราตามไปเชียร์ทุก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 วันใช่ไหมที่เราแข่งเป็นไงบ้างหลังจากที่
ใช่ครับ
ได้ข่าวได้ยินได้เห็นโซเชียลแบบรถขนฝันมันดังกระหึ่มรู้สึกไงบ้าง
ก็เปลี่ยนไปอีกคนหนึ่งเลยครับ
เหมือนเหมือนตื่นจากฝันอีกอีกภพหนึ่งเลยนะเป็นไงเดี๋ยวความบอกความรู้สึกหน่อยมันเป็นยังไงตอนนั้นเพื่อนเราคุยกันว่าไงบ้างแบบเฮ้ย แม่ง โรงเรียนเราดังแล้วว่าอะไรเงี้ย
ก็คุยอยู่ครับว่าจะทำตัวยังไงต่อไป
วางตัวไม่ถูก
ครับ
เพราะมันดังไวแล้วก็ไม่เคยดังแบบนี้มาก่อนด้วย คือไม่ใช่ไม่เคยดังคือครั้งแรกเลยแหละใช่ไหม แล้วก็ มันกระแสมันถาโถมเข้ามาหมดเลย รถคันนั้นกลายเป็น
ไวรัลไปแล้วครับ
ไวรัลไปเลยนะครับทั่วประเทศ จากภาพนิ่งภาพเดียวที่ The Youth Thailand ไปลงแล้วก็ไปลงใน TikTok ด้วยนะ สองล้านกว่านะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยพอป๊อกเอาไปลงโอ้โหก็นำเลย แล้วก็มาคลิปที่แบบ คือต้องพูดถึงถึงพี่ป๊อกบ้านปูเนี่ยเขา เขาพยายามจะหาโอกาสให้เราได้เล่น
ครับ
เขาเขาก็อยู่ในฟุตซอลนะ แล้วก็อยากให้ลูกได้เดินตามรอยทางที่เขาทำมานะก็ วันที่เขาไปกราบ กราบเท้าแล้วมึงเงี้ยอาจารย์สกลโอ้โหคลิปนั้นนี่ไวรัลมากนะ สุดๆนะเห็นไหมเห็นใช่ไหม โอ้โหแล้วเราเห็นตอนเขากราบไหมตอนนั้นอยู่ปะ
ไม่อยู่ครับ
ไม่อยู่แต่เขาไปทำแอบของเขาเองแหละ
ครับ
แต่คลิปมันออกมาแบบโอ้โหมันไปหนักแล้วอีกเพราะว่าเหมือนกับ จากคนที่ไม่ได้ลงแล้วเหมือนกับอาจารย์สกลเป็นผู้ปลุกปั้น แล้วก็ให้โอกาสให้ทุกอย่างให้เป็นกัปตันทีมด้วยอ่ะ มันเป็นอะไรที่แบบ ถ้าถ้าเป็นหนังคือหนังชีวิตอ่ะ จากไม่ได้ลง สู่กัปตันทีมที่ ที่ขึ้นมาเป็นรองแชมป์เจ็ดสีแล้วแบบถล่มทลายอ่ะมันมันเหมือนฝันที่เราบอกนะ
ครับ
แล้ว พอหลังจากนั้นเนี่ย เข้าไปชิงแมตช์นั้น แมตช์นั้นคิดไหมว่าสนามจะแตก ก่อนก่อนที่จะรู้
ไม่คิดครับ ถ้าคิด
ไม่มีใครคิดเลยว่าสนามแตก
ครับ
ในในทีมก็ยังเฉยๆโอเคแค่รถขนฝันมั้ง แล้วอยู่ดีวันนั้นน่ะ เราเข้าไปถึงสนามตอนกี่โมง ช่วงบ่ายๆป่ะ
ครับ
แล้วเห็นคนตั้งแถวดูรถเรารู้สึกไงบ้าง
ก็ รอผมตั้งแต่ยังไม่ไปถึงอะครับ
<laughs> คือมารอนานแล้วเหมือนรอต้อนรับอ่ะ
ครับ
แล้วก็แบบในรถคุยกันยังไงบ้างตอนนั้นในรถในรถ เราคุยกันยังไงแบบ ตื่นเต้นไหม
อืม ตื่นเต้นครับ
แล้ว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 พอถึงสนามแล้วเปลี่ยนชุดเปลี่ยนอะไรแล้ว
ก็
พอตอนลงไปไปวอร์มไปไปเห็นคนในในได้วอร์มไหม
วอร์มครับ
เห็นคนในสนามไหม
เห็นครับ ตอนแรกมันก็ยังอยู่บนอัฒจันทร์กันอยู่ครับ
อ่ายังไม่ปล่อยออกมา
ใช่ครับ
คือเต็มอัฒจันทร์แล้วตอนเต็มอัฒจันทร์รู้สึกไงบ้างตอนนั้น
กดดันครับ ตื่นเต้นด้วย
ใจเต้นแรงปะ <laughs> แรงเพราะแต่ละแมตช์ที่เราเตะเนี่ยคนมันเต็มที่ก็ฝั่งเดียวใช่ไหม
ใช่ครับ
นี่มันมาแบบ มันล้นพื้นที่อ่ะแล้วยังยังยังไม่ทันไม่เท่าไหร่ หลังจากที่แบบพอลงไปแล้วปุ๊บแล้วเขาตอนเขาปล่อยคนลงมา เป็นไงบ้างตอนนั้น
ก็รู้สึกว่า จะเกิดอันตรายกับพวกผมหรือเปล่า ครับผม
อ๋อกลัวอันตราย
ครับ
แต่เขามาเชียร์เรารู้ไหมว่าส่วนมาก
ไม่รู้ครับ
ถ้าอันตรายอาจจะตรงข้ามแต่พูดนะเพราะว่าข้างๆเนี่ยหมอนทองนั่นเลยรู้ใช่ไหมว่าหมอนทองเยอะมากรวมไปถึงนิมิบุตรด้วยนะเห็นใช่ไหมว่ามันเป็นจอยักษ์อ่ะ
เห็น
มันเข้าไม่พอก็ต้องดูข้างนอก ครั้งหนึ่งการเป็นนักเตะ ด้วยอายุเพียงสิบเจ็ดสิบแปด ตอนนี้อายุอะไหร
สิบเจ็ดครับ
สิบเจ็ดแต่อ๋อเรียนก่อนเกณฑ์เหรอ
ครับ
โอ้แสดงว่าโอ้ยอย่างเงี้ยเล่นลีกก็ได้เปรียบนะเพราะว่าเรียนก่อนเกณฑ์อายุน้อยได้ขึ้นขึ้นไวกว่า เอ่อ อายุเท่านี้แล้วเห็นกองเชียร์มาแบบนี้มันต้องระดับชาติเท่านั้นมันต้องเป็นทีมชาติที่แบบยุคซิโก้ด้วยนะถึงจะได้แบบนี้ แล้วมาเกิดยุคเราเรารู้สึกไงบ้าง
รู้สึกภูมิใจครับที่คนให้ความสนใจกับฟุตบอลอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ให้ความสนใจกับทีมพวกผมด้วย
อืม
จากเด็กที่ไม่มีอะไรเลย ที่
จริงๆ
ก็ เกินเลยครับตอนนั้น
มันเกินไม่รู้จะเกินยังไงแล้วนะมันก็ไม่เคยเกิดขึ้นในประเทศไทยแหละมันเป็นครั้งแรกมันเป็นประวัติศาสตร์ที่ ทุกคนต้องขีดเขียนจารึกไว้เจ็ดสีจัดบอลมายี่สิบเอ็ดปีไม่เคยมีถึงยี่สิบเก้าล้านคนดู อันนี้แค่ในโซเชียลนะ มันมันมันทะลุทะลวงไปหมดเลย แล้วเป็นเป็นประวัติศาสตร์ของวงการบอลนักเรียน นะครับก็พี่ก็โชคดีด้วยอยู่ในอยู่ในประวัติศาสตร์นั้นเพราะว่าเราทำเพจ The Youth Thailand ตั้งแต่ เรารู้จักกันตั้งแต่ยังกระแสยังไม่แรงขนาดนี้นะ เราเห็นหน้ากันแล้วตอนนั้นไม่รู้จักเราหรอกแต่ว่าพอมารู้เรื่องราววันนี้วันนี้สดๆเลยว่าเป็นเด็กเอ่ออะไรนะพระแม่มารี แล้วไม่ได้บอกแม่มารีไม่ดีนะหมายถึงว่าเขาก็ดีของเขาแหละแต่วันนั้นเนี่ยอาจจะยังไม่ดีพอสำหรับเขาถูกปะ
ครับ
แล้ววันนั้นเราไปเป็นกัปตันทีมแล้ววันนี้มาเป็นกัปตันทีมที่ตอนนี้ไม่ได้เป็นใช่ไหมตอนชิเป็นบอลบอลเจ็ดสีเป็นปะ
เป็นอยู่ครับ ไม่ ทีมไม่ได้เป็นครับ
อ่าพี่จำได้ว่าเราไม่ได้เป็นแต่ว่ารายการอื่นพี่เห็นเราเป็นบ่อยเป็นเป็นกัปตันทีมแล้วก็ วันนี้ เข้ามาเป็นแบบ ตัวหลักของของหมอนทองในวันที่ดังอยู่ในประวัติศาสตร์ แล้วก็มันจะจดจำไปเราจนตายอ่ะถูกปะมันคงไม่มีอะไรที่แบบยิ่งใหญ่กว่านี้อีกแล้วอ่ะ ในในในบอลนักเรียนนะพี่ไม่รู้ว่าอนาคตจะเกิดอะไรขึ้นนะแต่ว่า โอเคแหละวันนี้แตงได้ได้ผ่านบทพิสูจน์ที่แบบยิ่งใหญ่แล้วผ่านมาได้ สุดท้ายเลยคือหลังจากที่จบรายการนี้ไปแล้ว เรา เราเจอที่อะไร แรงกระแทก จากแฟนคลับยังไงบ้างรู้สึกไงบ้าง พูดถึงแฟนคลับเลย เขาเขาเข้ามา
ก็
support เรายังไงบ้าง
ก็เข้ามา support เยอะมากครับ ให้ซื้อของให้ซื้ออะไรให้หมดเลยครับ
มีซื้อของให้มี ทั้งทั้งของทั้งเงินทั้งทุกอย่างคือเขา support หมด
ครับ ครับ
คือเหมือนเขาเขารักเราเหมือนกับเป็นเป็นลูกหลานเขาอะใช่ไหมแต่เราพวกเราก็น่ารักพวกเราไม่ไม่
ครับ
act ไม่หยิ่งภาษาเราเรียกง่ายคือไม่ act เจอใครก็หวัดดียกมือไหว้อันนี้นี่คืออาจารย์สกลสอนไว้ถูกไหม
ครับ
มันอยู่ที่หัวหน้าด้วยพอหัวหน้าบอกว่าเฮ้ยต้องเรียบร้อยต้องเอาน้องทำตนนะไม่ลืมตัวตนใช่ป่ะ
ครับ
พวกเราก็เหมือนเดิม ไม่มี act ไม่มีหยิ่งไม่อะไรก็เล่นกับแฟนคลับได้ แล้วเขาก็ทุกวันนี้ยัง support อยู่
ครับ
จนมาแบบ วันนี้ถามว่ากระแสแรงไหมก็ยังแรงอยู่นะแต่อาจจะไม่แรงเท่าตอนนั้นแต่ถามว่ามันเป็นประวัติศาสตร์ไปแล้ว อยากจะขอบคุณ ใครที่อยู่เบื้องหลังก่อนมาถึงวันนี้นะตั้งแต่โค้ชโค้ชแว่นเลยตั้งแต่โค้ชแว่นแล้วก็หรือใครก็แล้วแต่ที่ ที่อยู่กับเรามาวันที่เราล้มวันที่เราไม่มีใครสนใจ ใครบ้างที่อยู่ข้างเราพูดหน่อย
ก็ขอบคุณโค้ชแว่นคนแรกเลยครับ โค้ชคนแรกของผม
อืม
ที่ support ผมตลอดจนถึงทุกวันนี้เลยครับ
ทุกวันนี้เขาก็ คือเราเราชนะเขาดีใจกับเราด้วยอ่าแล้วเรามีใครอีก
ครับ แล้วก็ พ่อแม่พี่ป้าน้าอาครับ ที่
ด้านเรา
คอยให้กำลังใจบอกว่าให้สู้ตลอดครับ อย่าด้อยค่าตัวเอง สู้ไปในทุกๆวัน เดี๋ยวเขาก็เห็นค่าในตัวเราเองครับ
อืมก็คือครอบครัวยังอยู่ข้างเรา
ครับ
เคยเคยเคยแอบร้องไห้ไหมอันนี้พี่ขออนุญาตนะ เคยแอบร้องไห้แบบตอนที่ไม่ลงเคยแอบร้องไห้ไหม
ก็มีบ้างครับ
มีพี่ว่าต้องมีทุกคนแหละ พี่เคยเป็นนักบอลพี่คือเคยแอบร้องไห้เหมือนกันน้อยใจแบบทำไมวะเราไม่ดียังไงวะหรือทำไมไม่ลงเคยเป็นสำรองมาก่อนไงเราเข้าใจ แล้วก็ มันไม่อยากร้องไห้ใครเห็นอะแม้ทั้งพ่อแม่ไม่อยากเห็นแต่ว่าเราก็เก็บไว้ในใจรอเอาตรงนี้เป็นแรงผลักดันใช่ไหม
ครับ
ก็จนทำสำเร็จแล้วก็ ก้าวต่อไปคือมหาลัยแล้ว
ครับ
ก็แฟนคลับคงติดตามไปเรื่อยแหละแล้วก็ บอกไปยังว่าได้เรียนที่ไหนบอกบอกทุกคนยัง
ยังเลยครับ
งั้นเก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อนแต่พี่รู้แล้วเดี๋ยวเก็บไว้ก่อน เอ่อทีนี้ เป้าหมายสูงสุดของการเป็นนักเตะอาชีพไปฟุตบอลเลยใช่ไหมไม่เอาฟุตซอลใช่ไหม
ครับ
ฟุตบอลดีกว่า ภาษาเราเรียกเงินดีกว่าไปเล่นแล้วมันโอกาสเติบโตสูงกว่าไม่ได้บอกฟุตซอลไม่ดีนะแต่ว่าเหมือนกับว่าโอกาสที่ดีกว่ามันอยู่ที่ฟุตบอลนะ ฝันของเราเนี่ยเอาระดับระดับประเทศก่อนต้องการไปถึงจุดไหน
ก็มีสโมสรเล่น แล้วก็ติดทีมชาติครับ
อืม ก็คือเป้าหมายสูงสุดแหละทุกคนคือติดทีมชาติ
ครับ
สโมสรเนี่ยมีอะไรไว้ในใจบ้างไหมเอาสัก สมมติถ้าให้เลือกสัก สองสโมสรอ่ะ อันดับหนึ่งอันดับหนึ่ง
ก็การการท่าเรือครับ
ชอบทีมไหน ท่าเรือโหมาดามฟังอยู่นี่ แล้วเราเซ็นท่าเรือยัง
ยังครับ
ยังนะ แต่ว่าต้องบอกเลยตำแหน่งเนี้ยถ้าได้ของดีไปคือดีเลยนะ ตำแหน่งกลางรับตำแหน่งเดียวกับบุสเกตตำแหน่งเดียวกับมาเกเรเล่ตำแหน่งเดียวกับ พวกกองเต้ คือต้องมี ถ้าประเทศไทยมีตัวเนี้ยอย่างเช่นตำแหน่งเดียวสารัตใช่ไหมอยู่เย็นแล้วก็ ธิติพันธ์พ่วงจันทร์ มันหายากนะครับก็ถ้าถ้าเรือฟังอยู่นะครับมาดามจัดเลยเชื่อผม ต้องมีต้องมีไว้ยังไงก็ต้องมีไว้มันหายากมันไม่ใช่อะไรคนไทยเล่นกลางรับดีๆมันหายากนึกออกป่ะ เออดังนั้นมันหายากดังนั้นตำแหน่งนี้แหละจะเป็นตำแหน่งที่ถูกเลือกง่ายสุด นะครับทีมเดียวเหรออันนี้ที่สองมีไหม สมมุติถ้าเรือเขาแบบยังไม่สนใจ มีในใจไหม
ทรูแบงคอกครับ
ทรูแบงคอกอ่าอยู่โค้ชแบนนะโค้ชแบนนี่ให้โอกาสเด็กไทยเยอะมากของท่านไทยแต่ว่าโอเค ถ้าไม่ได้ท่าเรือ ทรูแบงคอกก็โอเคนะครับก็พี่แบนพี่แบนพี่แบนดูช่องพี่อยู่มากดไลค์อยู่ ก็อาจจะมีโอกาสนะขอให้โชคดี มหาลัยก็ขอให้ไปเต็มที่แล้วก็ อย่าหยุดฝัน
ครับ
มหาลัยมีให้ทดสอบเยอะนะ ผู้หญิงเพื่อนโอ้เยอะแยะเลยผ่านไปให้ได้เหมือนตอนนี้แหละผ่านไปให้ได้แล้วก็ ไปมองอนาคตไกล แล้วระดับประเทศอ่ะระดับระดับระดับประเทศแล้วเนี่ย ระดับเอเชียหรือระดับโลกเนี่ยเคยฝันไหมว่า อยากไปถึงไหนแบบอยากเล่นในเอเชียทีมอะไรหรือประเทศอะไรอย่างเงี้ย
ก็ยังยังไม่ฝันดีกว่าครับ
เอาแค่ช็อตช็อตก่อนช็อตช็อตก่อนว่าที่เราทำได้
ครับ ครับ
แบบในใจลึกๆอ่ะอยากอยากไปเล่นต่างประเทศไหมสมมุติถ้าเราไปได้
อยาก
อ่าเหมือนพี่ๆที่เขาทำกัน นะครับก็ วันนี้ก็ได้รู้ว่าเด็กคนหนึ่งที่จากตัวสำรอง ที่ไม่ให้ไม่มีโอกาสได้ลงสู่กัปตันทีม ที่เข้าไปชิง กับทีมที่ไม่ได้ลงมันเป็นหนังอ่ะนะสร้างเป็นหนังได้อ่ะ เป็นรู้สึกชีวิตเหมือนมันมันพลิกไปพลิกมาไหม
<chuckles> รู้สึกอย่างนั้นแหละครับ กลับไปกลับมา
จากสำรองมากัปตันแล้วจากกัปตันที่มีคนรู้จักกลายเป็น หมอนทอง ชิงแชมป์เจ็ดสีโอ้โหมัน สุดยอดสุดยอดเป็นเดี๋ยวพี่เอาไปสร้างหนังได้ไหม <laughs> นะครับแตงครับ thank you ลูกของพี่ปอกบ้านปูนนะก็ วันนี้ พี่ว่าพ่อน่าจะภูมิใจมากแล้วแหละนะไปต่อไปให้สุดแล้วก็เล่นอาชีพมีมีเงินกับอาชีพให้ได้นะครับ แล้วก็พวกพี่จะติดตาม นะอาจจะไปได้สัมภาษณ์ในบอลลีก ไทยลีกนะทีหนึ่งนะโอเคครับ thank you ครับ thank you ปัณวัฒน์ครับ คนนี้กลางตัวรับหายากรีบจองก่อนที่จะสายไปผมครับ